เราจะทำไข่พะโล้นะคะทุกคน แล้วก็เลือกใช้หมู CP เอานะคะทุกคน อันนี้หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ซื้อมา2แพ็คเลย วันนี้เราจะทำไข่พะโล้ โอ้โห เราเห็นเขาเอาลงคลิปเยอะมาก เราก็อยากกินนะคะทุกคน เราก็จะทำนะคะ นี่นะคะทุกคน เครื่องที่จะทำพะโล้เราวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือสามเกลือนะคะ สามเกลือใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็เครื่องตุ๋นพะโล้นั่นนะคะทุกคน อันนี้เราไปย่างเรียบร้อยแล้วหอมมากๆ นี่ แล้วก็ทุบรากผักชีไว้ละ เพื่อให้ความหอมอีกนะคะ อันนี้ความจริงจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันติดมาในนี้เราก็เลยแช่รวมกันไปนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ต้มเรียบร้อย หมูสามชั้น หมูสามชั้นเราก็ซื้อแบบเขาตัดให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน แบบหมูสามชั้น CP นี่นะคะ อันนี้น้ำปลาเราเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบหวาน เต้าหู้เราจะไม่ทอดนะคะทุกคน นี่นะคะ ทำครั้งแรกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะเอาสามเกลือของเราลงไปคั่วให้หอมๆ ก่อนนะคะ เราจะเอาหมูสามชั้นคั่วกับสามเกลือของเรานะคะ นี่ หลายๆ คนอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะทุกคน สูตรใครสูตรมันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ทำครั้งแรกเนาะ มันเริ่มหอมมากๆ แล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาหมูสามชั้นลงไปคั่วนิดนึงนะคะ บางคนก็เอาไปคั่วกับน้ำตาลปี๊บของเราก็ได้นะ แต่ว่าเราจะมาคั่วกับสามเกลือนี่นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้มันหอมเข้าไปอีก ให้หมูมันรัดตัวนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเราต้มมาแล้วหมูมันจะได้แบบเนื้อแข็งๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็นุ่มๆ ข้างในอย่างนี้นะคะทุกคน หมูสามชั้นเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอาขึ้นมาแล้ว เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลอ้อยก่อนนะคะ อันนี้ก็คือน้ำตาลอ้อยของเรานะคะทุกคน เขาบอกว่าให้คนตลอด เพราะว่าอันนี้น้ำตาลอ้อยของเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เขาก็บอกว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะทุกคน ต้องลองนะคะ คือไม่รู้ว่าทุกคน เขาบอกว่าต้องหมั่นสังเกตดูว่าถ้ามันไหม้แล้วมันก็จะขมได้เหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ย ลองดูนะคะทุกคน ไม่เคยทำนะ ทำครั้งแรกแล้วเนี่ย แต่เราเห็นทุกคนเขาจะใส่เยอะกว่าเรา แต่ว่าเราใส่น้อยนะคะทุกคน เราใส่นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานเกิน ถ้ามันออกหวานมากเราจะไม่ชอบเงี้ยทุกคน เขาบอกว่าให้ดูตอนที่สีมันเปลี่ยนนะคะ เคี่ยวไป ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ตอนไหน <laughs> เพราะว่าสีมันจะเปลี่ยนเองอย่างนี้นะ จะเป็นแบบเข้มเลยอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เข้มหรือยัง เดี๋ยวเบาแก๊สก่อนนะคะทุกคน กลัวมันไหม้อ่ะ ก็หอมนะ สีน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าสีน้ำตาลเปลี่ยนก็พอได้แล้ว <laughs> พอได้แล้ว แล้วก็จะใส่น้ำปลาที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนต่อเลยนะคะ เร่งแก๊สได้เลย อันนี้คือสูตรของเรานะคะทุกคน ก็หอมมากๆเลยอ่ะ เนี่ย เราใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ลงเลยนะคะ หมูของเราลงไปคั่วอีกรอบนึง สีอาจจะไม่เข้มมากนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลัวน้ำตาลมันไหม้อะเนาะ แต่กลิ่นหอมอะ นี่แล้วก็สีสวยมากแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ลงไปต้มเลย ลงไปคั่วด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้ได้เลย น้ำซุปก็ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน อาจจะหวานน้อยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำหวานน้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายหม้อแล้วนะคะ เพราะว่าหม้อนี้จะไม่มีฝาปิด นี่ค่ะ ว้าว สีน่ากินอยู่นะคะ หอมสามเกลือมากๆ นี่นะคะทุกคน เขาบอกว่าให้พยายามตักที่เป็นฟองๆมันออกนะคะ นี่ แล้วก็จะตักออกเลย นี่ก็ครั้งแรกของเราอะเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยแค่ไหน หรือว่าไม่อร่อยเลย มีอยู่สองอย่างนะคะทุกคน สีน่ากินมาก แล้วเราก็จะตามด้วยเต้าหู้แล้วนะคะทุกคน ว้าว อร่อยแน่ๆเลย ตามด้วยเต้าหู้ แล้วก็เห็ดหอมที่เราแช่ไว้ อันนี้ใครจะใส่เห็ดหอมก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราอยากกินแบบซุปให้มันอร่อยอะทุกคน เราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ไข่ค่ะ โอ้โห โอ้โห น่ากินนะจ้า ไข่พะโล้ เดี๋ยวอีก 10 นาทีหรือ 20 นาทีเรามาดูกันอีกทีนะคะทุกคนว่า ถ้าเราต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะออกมาเป็นแบบไหน ผ่านไป 20 นาทีแล้วค่ะ แล้วเราก็คือน่ากินมาก ระหว่างนี้เราก็ตุ๋นไฟอ่อนๆ ไปเลยนะคะทุกคน นี่จะเพิ่มความหอมนะคะ รากผักชี โอ้โห เต้าหู้น่ากินเวอร์ หมูสามชั้นนะคะทุกคน ว้าว เราก็ปั่นน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะกินกับน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่ากินแกงพะโล้ แกงพะโล้ก็ต้องกินกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ เราใช้พริกแดงจินดานะคะทุกคน ในวันนี้ก็จะตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน จะให้มันอร่อยที่สุดเลย แล้วก็ทำได้แล้วนะคะทุกคน ก็เก่งอยู่นะ